เขาจะเอาไปดูว่าซีนซีน
เอาไม่นั่งอะไรตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยมานั่ง
โอ้ยชัดแจ๋วเลยว่ะ ชัดแจ๋วเลย
ไอ้ปอดกูละ
เมย์ไปดิเมย์
เนี่ยเมย์ถ่ายตรงนี้เห็นอาจารย์
ไม่เอา
มันเห็นไม่มองไม่เห็นมือเออ จะดูมืออาจารย์สิ
เนี่ยครับเรามาร้องเพลงเลยวะ
เออ
ถ่ายเลย ก็อาจารย์ให้ยืม
เพลงวงกลมมอต้น
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เฮ้ยผมก็ตัดผมก็ตัด ผมใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่ตัดไม่ตัด
ปรับสีไม่เล่นทีไม่ที
ถ่ายใหม่
ถ้ากูเอาลงหมดเลยแล้ว
ถ่ายใหม่แล้วถ่ายใหม่
ถ่ายไปถ่ายไป
ความจริงครูหาคีย์ฮาร์โมนิก้าไม่เยอะแต่ไม่มาบอก
เอาแบบดีดดีดรอบที่สองอันนี้ดี
อ๋อแบบนั้นนะ นี่ถ่ายไปเพื่ออะไรมันคือมามาเพื่ออะไรเพื่อจะทำงานส่งครูไง
อันนี้ก็จะทำทำงานส่งด้วย
อ๋อ
เอาแบบเอาเข้าไปในฉากใหม่
อ๋อ
แล้วก็เอาไปฝึกเลย
อ๋อเออดี มันต้องมี intro นะ เอา วงในครึ่งวงกลม ก็เป็นวง เก้าสิบองศา มุมที่จุดศูนย์กลางวงกลม สองเท่ามุม ในส่วนโค้งเดียวกัน สี่เหลี่ยมแนบในวงกลม ร้อยแปดสิบองตรงมุมตรงข้ามบวกกัน สองเส้นขอนั้นที่ยาวเท่ากัน ก็ต่อเมื่อ ส่วนโค้งยาวเท่ากัน สองมุมสองมุมที่กว้างเท่ากัน ก็ต่อเมื่อ ส่วนโค้งยาวเท่ากัน สองมุมที่จุดศูนย์กลางเท่ากัน ก็ต่อเมื่อ ส่วนโค้งยาวเท่ากัน รัศมีตั้งฉาก กับเส้นสัมผัสจุดสัมผัส จุดข้างนอกลากไปสัมผัสวงกลม เป็นเพียงสองเส้นเห็นเท่ากัน สองที่ลากจากขอบ เส้นไม่ขอจะลดเส้นสัมผัส เท่ากับมุมใดส่วนของอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกันตรงข้ามกัน ก็เป็นมุม เก้าสิบองศา ความจริงตอนนี้ต้องเป็น intro เป็นโซโล่ เป็นโซโล่นะ ส่วนของเส้นตรงลากจากจุดศูนย์กลาง ตั้งฉากกับขอดแบ่งครึ่งขอด ขอดที่ห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากัน สองเส้นขอดนั้นต้องยาวเท่ากัน ถ้าขอดสองเส้นมันเท่ากัน จะได้ว่าอยู่ห่างศูนย์กลางเท่ากัน รัศมีตั้งฉาก กับเส้นสัมผัสจุดสัมผัส จุดข้างนอกลากไปสัมผัสวงกลม เป็นเพียงสองเส้นเห็นเท่ากัน สองที่ลากจากขอด เส้นไม่ขอดจะลดเส้นสัมผัส เท่ากับมุมใดส่วนของอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงกันตรงข้ามกัน มุมใดครึ่งวงกลม ก็เป็นมุม เก้าสิบองศา มุมที่จุดศูนย์กลางวงกลม สองเท่ามุม ใดส่วนโค้งเดียวกัน สี่เหลี่ยมแนบในวงกลม ร้อยแปดสิบองกลม มุมตรงข้ามบวกกัน คือสูงมันเสียงมันสูงมาก
คีย์มันสูง
แต่คอร์ดพวกนี้มันสามารถทดคีย์เป็นคีย์ต่ำๆได้นะคือถ้าทดคีย์ถ้าอยากจะร้อง เพลงนี้ก็แนะนำให้ผู้หญิงร้องไม่ก็คนเสียงสูงร้อง
แล้วก็จัดผู้หญิงทั้งห้องเลย
อืม หรือไม่หรือไม่ก็ทดเป็นคีย์ C ก็ได้ ในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลม มุมมุมในครึ่งวงกลมเป็นคีย์ C อ่ะ ก็เป็นมุม เก้า สิบองศา มุมที่จุดศูนย์กลางวงกลม ศูนย์กลางวงกลม คีย์ไหนวะเนี่ย คีย์นี้ คือต้องดูตารางครูมีตารางเทียบ ถ้าจะทดคีย์นะ มีตารางเทียบ
ผมว่า ทดคีย์มันร้องง่ายกว่าครับคุณก๊อฟ
ให้มันต่ำลงมาให้มันต่ำลงมา
มันง่ายกว่า
สี่โมงสองนาที
เรามีตาราง ถ้าอยากได้เดี๋ยวส่งให้ ก็ประมาณนี้ เนาะ
ถ้าอย่าง B นี่จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ฮะ
B จะทดเป็นอะไรอะ
D ก็จะเป็น C
A อะ
เอ่อ A เดี๋ยวกูจำไม่ได้ A เป็นตารางอ่ะ C D A ก็เป็น E มั้ง A ก็เป็น E minor มั้ง ต้องดูตารางก่อน ต้องดูตารางก่อนดูตาราง ไปไปกดหยุดวิดีโอหน่อยมันไปเรื่อย กดตรงไหน
ตรงไหนครับ
กดกดตรงข้างหลังอ่ะ ข้างข้างหลังข้างหลังนู้นเลย